สวัสดีค่ะผู้ปกครองและก็สวัสดีนักเรียนที่น่ารักของครูทุกคนนะคะ วันนี้กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับเรียนออนไลน์ by ครูรีนะคะ วิชาสังคมศึกษา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่สองทุกคนเลยนะคะ และในวันนี้นะคะเราก็จะมาเรียนเนื้อหา ที่ ต่อเนื่องจากสัปดาห์ที่แล้วนะคะเราเรียนเรื่องเกี่ยวกับมารยาทไทยเมื่อสัปดาห์ที่แล้วมาแล้วใช่ไหมคะนักเรียนจำได้กันมีใครจำได้ไหมคะว่าเราเรียนเรื่องอะไรไปบ้างเรื่องมารยาทไทยนะคะ นักเรียนจำได้เรียนตอบตอบมาตอบมาคนละข้อสองข้อก็ยังดีนะคะตอบมาว่าเออมีอะไรบ้างที่เราเรียนไปแล้วมีอะไรบ้างคะ ค่ะที่เราเรียนไปแล้วนะคะเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือมารยาทไทยเรื่องของการทำความเคารพนะคะการทำความเคารพผู้ใหญ่นะคะแล้วก็มารยาทไทยเรื่องของการพูดจาก็เรื่องของการแต่งกายที่บ่งบอกถึงความงดงามของ วัฒนธรรมที่ดีงามของไทยที่เรียกว่ามารยาทไทยนั่นเองนะคะและในวันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องมารยาทไทยเรื่องอะไรนะคะเดี๋ยวนักเรียนมาติดตามไปพร้อมๆกับกับครูรีเลยนะคะแต่ก่อนอื่นก็เดี๋ยวจะบอกว่าเช่นเคยนะคะเรื่องของมารยาทไทยเนี่ยครูก็อยากจะให้นักเรียนเนี่ยปฏิบัติตามมารยาทไทยให้ถูกต้องเหมาะสมด้วยนะคะ ในสัปดาห์นี้เราก็จะมาเรียนเรื่องของมารยาทในการยืนนะเอ๊ะยืนทำไมต้องมีมารยาทด้วยนะมีหลายคนสงสัยไหมคะอ่ะทำไมเราต้องยืนให้มีมารยาทเพราะเพื่อแสดงออกให้เห็นนะซึ่งการยืนเนี่ยมันมีอยู่หลายลักษณะนะที่นอกจากการยืนตัวตรงๆแล้วนะการยืนด้วยอาการที่อ่อนน้อมเนี่ยก็ถือว่าเป็นการแสดงความเคารพต่อบุคคลอื่นนะคะนอกจากบุคคลเราต้องให้เกียรติกับสถานที่นะคะสถานที่บางสถานที่เราต้องยืนด้วยอาการสำรวมนะคะแสดงความเคารพนะคะซึ่งเป็นการแสดงให้เห็นว่าเราเป็นคนที่มีมารยาทรู้จักให้เกียรติบุคคลหรือสถานที่หรือที่เรียกว่ารู้จักกาลเทศะนั่นเองนะคะ เรามาดูการยืน การยืนเนี่ยมันมีหลายลักษณะด้วยกันนะยืนยังไงให้ถูกต้องนะคะการยืนลักษณะที่หนึ่งก็คือการยืนสนทนากับผู้ใหญ่นะเวลาที่ยืนกับผู้ใหญ่นะก็อยู่ยืนในระยะที่เหมาะสมนะคะนักเรียนก็ยืนตรงเท้าชิดโน้มตัวลงเล็กน้อยมือประสานกันนะคะแล้วก็ผู้ชายมือประสานกันวางไว้ที่ ต่ำกว่าระดับเอวส่วนผู้หญิงก็มือวางประกบก็อยู่ระดับเอวเหมือนกันนะคะถ้าผู้ใหญ่เดินมาสนทนาด้วยให้ยืนตรงโน้มตัวลงเล็กน้อยนะคะและเมื่อผู้ใหญ่สนทนาเสร็จก็ค่อยยืนตรงนะคะ หรือผู้ใหญ่มาแล้วก็นั่งให้ผู้ใหญ่นั่งก่อนแล้วเราค่อยนั่งตามนะคะอันนี้ก็คือ การยืนต่อหน้าผู้ใหญ่นะคะน่ารักไหมคะ น่ารักนักเรียนเอาไปปฏิบัติตามด้วยนะคะ ต่อไปการยืนแบบที่สองก็คือการยืนเคารพเพลงชาติแล้วก็เพลงสรรเสริญพระบารมีนะคะมีใครไม่เคยยืนเคารพเพลงชาติไหมคะยกมือ ใครไม่เคยยืนเคารพธงชาติแสดงว่ามาโรงเรียนสายใช่ไหมคะมาให้ทันมาเคารพธงชาติเคารพเพลงชาติไปพร้อมๆกันนะคะ ยืนยังไงนะคะการยืนเคารพเพลงชาติหรือว่าเพลงสรรเสริญพระบารมีก็ แสดงความเคารพโดยการยืนตรงมือแนบลำตัวนะคะไม่คุยนะคะไม่เล่นกันในขณะที่ กำลังร้องเพลงชาติหรือ ยืนเคารพเพลงสรรเสริญพระบารมีก็คือยืนอย่างไรก็ยืนแบบนี้ไงคะยืนแบบนี้ไหมคะเรายืนตอนที่เราเคารพธงชาติเรียนยืนแบบนี้ไหมคะ เยืนตามตัวอย่างนี้เลยนะคะจะ very good มากเลยนะคะ ต่อไปการยืนรูปแบบที่สามก็คือยืนต่อแถวตามลำดับก่อนหลังแล้วยืนต่อแถวนะยืนทำไมต้องต่อแถวก็เพื่อความเป็นระเบียบเรียบร้อยใช่ไหมคะก็เช่นเรื่องของการต่อแถวซื้ออาหารตักอาหารหรือต่อแถวเข้าห้องน้ำสาธารณะนะคะเห็นแล้วดูสวยงามเรียบร้อยน่ารักมากเลยนะคะท่านเรียนเข้าแถวตามลำดับก่อนหลังนะคะ ต่อไปเรามาดูมารยาทในการเดินเดินยังไงจึงจะได้ชื่อว่าเป็นคนที่มีมารยาทนะคะ เดินยังไงให้มีมารยาทการเดินของเราเนี่ยปกติบางครั้งเราก็เดินคนเดียวพูดคนเดียวเออพูดคนเดียวนี่ เออเขาจะหาว่าเราเป็นอะไรอ่ะเดินคนเดียวหรือเดินคุยไปกับเพื่อนๆนะคะก็ควรเดินอย่างสง่านะหลังตรงไม่ก้าวเท้ายาวจนเกินไปดูทางด้วยนะหรือไม่ก้าวเท้าสั้นจนเกินไปเกินไปแล้วก็ไม่ควรเดินกีดขวางทางของผู้อื่นด้วยนะคะเดินยังไงนะ การเดินในที่สาธารณะคำว่าสาธารณะก็ไม่ใช่ที่ของเราเพียงคนเดียวเพราะฉะนั้นเราต้อง เดินใน บนบริเวณที่เขากำหนดให้เดินนะคะแล้วก็แบ่งทางให้คนอื่นได้เดินด้วยนะคะ การเดินบนที่สาธารณะเช่นการเดินบนถนนก็ให้เดินบนทางเท้าถ้าไปเดินกลางถนนได้ไหมคะไม่ได้นะคะเดี๋ยวรถชนเอานะคะหรือเมื่อต้องการจะข้ามถนนไปอีกฝั่งหนึ่งนะคะถ้ามีสะพานลอยขอให้นักเรียนเดินไปข้ามถนนที่สะพานลอยนะคะหรือถ้าไม่มีสะพานลอยนักเรียนก็เดินไปที่ไปข้ามที่ทางม้าลายก็ได้นะคะหรือถ้าไม่มีสะพานลอยหรือทางม้าลายนักเรียนต้องดูซ้ายดูขวาให้ดีให้แน่ใจก่อนเดินข้ามถนนนะคะ และขณะที่เดินข้ามถนนนักเรียนก็เดินไปด้วยการ สงบสำรวมนะคะไม่คุยโทรศัพท์ไม่หยอกล้อกันแล้วก็ไม่กีดขวางทางของผู้อื่นนะคะจะได้ปลอดภัยกันทุกๆคนเลยนะคะ อ่านี่คือตัวอย่างการเดินนะคะทางเท้าก็ทางเท้าทางรถก็ทางรถเราไม่ควรไปเดินในทางรถและข้ามถนนให้ถูกทางให้ถูกที่ถูกทางด้วยนะคะ ต่อไปเป็นการเดินผ่านผู้ใหญ่นะคะเดินยังไงนะขณะที่เดินผ่านผู้ใหญ่ไม่ควรลงส้นเสียงดังตึงตังกระทึกครึกโครมนะแล้วก็ต้องผ่านในระยะห่างพอสมควรมันก็จะมีเวลาการผ่านผู้ใหญ่มันมีหลายกรณีด้วยกันนะคะดังต่อไปนี้นะคะ ได้แก่ถ้าผู้ใหญ่ยืนอยู่เราจะเดินผ่านก็คือ ให้เดินผ่านระยะห่างพอสมควรในลักษณะสำรวมวางมือข้างลำตัวและค้อมตัวลงเล็กน้อยเมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่เมื่อเดินผ่านไปแล้วค่อยเดินตรงไปตามปกตินะคะ ต่อไปในกรณีที่ผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้นะคะก็ให้เดินผ่านยังไงคะก็คือการเดินเขานั่นเองนะคะเราไม่ควรเดินที่แบบลักษณะที่สูงกว่าผู้ใหญ่นะก็คือถ้าผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้เราก็เดินเข่าไปเลยดีกว่านะคะปล่อยมือไว้ข้างลำตัวและค้อมตัวลงเล็กน้อยพร้อมกับ ย่อเข่านะถ้าเดินมาแล้วก็เมื่อใกล้ถึงผู้ใหญ่ก็เดินเข่าแล้วก็ ก้มตัวลงเล็กน้อยเมื่อเดินผ่านผู้ใหญ่ไประยะหนึ่งแล้วค่อย ลุกขึ้นเดินนะคะนี่คือลักษณะของการเดินผ่านผู้ใหญ่ขณะผู้ใหญ่นั่งเก้าอี้และถ้าผู้ใหญ่นั่งพื้นล่ะ ถ้าผู้ใหญ่นั่งพื้นหรือนอนอยู่นะคะเราไม่ต้องไปนอนนอนข้ามนะเราก็แค่ใช้วิธีการ เดินเข่านะคะวางมือวางละลำตัวหรือถ้าบางทีเราเดินเข่าไม่ไหวเราก็ข้ามเข่าไปเลยนะคะคานเข่าแล้วก็เมื่อผ่านผู้ใหญ่ไปแล้วเราค่อยลุกขึ้นเดินไปนะคะผ่านไปไประยะไกลแล้วเราค่อยลุกขึ้นเดินตามปกตินี่ก็คือผู้ใหญ่นั่งพื้นนะคะหรือผู้ใหญ่กำลังนอนอยู่ที่พื้นอยู่นะไม่ควรเดินข้ามหัวผู้ใหญ่นะคะไม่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 งดงามไม่ใช่มารยาทของคนไทยไม่ใช่มารยาทของเด็กไทยนะคะ ต่อไปการเดินนำหรือเดินตามผู้ใหญ่ให้พึงระลึกอยู่เสมอว่าให้อยู่ทางฝั่งซ้ายมือของผู้ใหญ่นะถ้าเดินถ้าเดินไปใกล้ๆก็ให้เยื้องไปทางซ้ายนิดหน่อยนะระยะพอสมควรนะโดยเดินก็มือมือประสานกันที่ ลำตัวนะคะให้เรียบร้อยด้วยนะคะ ต่อไปมาดูมารยาทในการนั่งนะคะเดี๋ยวคุณนั่งดีๆก่อนนะคะมารยาทในการนั่งก็คือคำนึงถึงโอกาสด้วยนะคะบางครั้งก็มีหลายสถานการณ์ด้วยกันนะคะที่เราจะแสดงมารยาทในเรื่องของการนั่งมีอะไรบ้างไปดูกันค่ะ มารยาทที่หนึ่งก็คือการนั่งพับเพียบประนมมือกรณีที่เราไป ทำบุญที่วัดบางทีเรานั่งแบบ อะไรนะนั่งแบบเบญจางคประดิษฐ์แล้วเราก็เมื่อยนะเวลาเราจะฟังเทศน์แล้วก็เปลี่ยนท่านั่งมาเป็นนั่งพับเพียบก็คือเป็นการนั่งพับเพียบประนมมือนะคะเก็บปลายเท้าประนมมือเหมือนที่เราฟังเทศน์อยู่นะหรือรับฟังสวดมนต์และรับพรจากผู้ใหญ่นะลักษณะของการ นั่งคือนั่งพับเพียบยืดตัวตรงลักษณะสุภาพนะเก็บปลายเท้านะคะรูปแบบของการนั่ง พับเพียบประนมมือเป็นแบบนี้นะคะ นี่คือเวลาที่เราฟังเทศน์หรือรับพรจากผู้ใหญ่นะคะให้นั่งแบบนี้นะคะ ต่อไปการนั่งพับเพียบเฉยๆนะคะเขานั่งเหมือนเมื่อกี้เลยนะคะอ่านั่งลักษณะสุภาพยืดตัวตรงเก็บปลายเท้าอย่าเหยียดเท้าไปข้างหน้านะคะอยู่กับอยู่ผู้ใหญ่ให้เก็บปลายเท้ามือประสานกันที่หน้าตักสวยงามไหมคะสวยงามนักเรียนลองทำตามดูนะคะจะจะแบบน่ารักมากเลยนะคะใครเห็นใครก็หืมเด็กคนนี้น่ารักจังเลยมีมารยาทนะมีความเป็นผู้ดีมากเลยนะคะ ข้อต่อไป การนั่งเก้าอี้อันนี้ก็คือควรนั่งตัวตรงสำรวมมือประสานกันวางไว้ที่หน้าตักนะมาดูมาดูลักษณะของการนั่งของผู้หญิงผู้ชายนะคะผู้ชายเท้าชิดตรงตรงเข่าเนี่ยแยกออกเล็กน้อยส่วนผู้หญิงชิดเลยค่ะเข่าชิดเท้าชิดนะคะมือประสานกันวางไว้ที่หน้าตักทั้งสองข้างนะคะบนหน้าขาหรือหน้าตักก็ได้นะคะประสานกันนะคะ และสุดท้ายท้ายสุดก็คือในบทเรียนนี้เราไม่มีใบงานแต่เรามีแบบทดสอบใน Google Form นะคะนักเรียนปิดคลิปนี้ไปนักเรียนก็ไปเข้าลิงก์ของ Google Form นะคะแต่ให้เรียนนักเรียนทำลงไปในโทรศัพท์แล้วก็เขียนลงไปในสมุดด้วยนะคะครูจะได้มี สมุดในสมุดนักเรียนก็จะได้มีคะแนนลงไปก็จะได้เวลามาตรวจแบบทดสอบ Google อีกครั้งหนึ่งนะคะเรียนทำในโทรศัพท์ตอบข้ออะไรเขียนลงไปในสมุดด้วยนะคะจะได้มีร่องรอยหลักฐานการทำงานของนักเรียนที่ทำลงไปบันทึกงานลงไปในสมุดวิชาสังคมนะคะสุดท้ายนี้ก็ฝากไว้นะคะหวังว่านักเรียนคงจะ สุขภาพแข็งแรงแล้วก็เรียนอย่างมีความสุขนะคะ อย่าเพิ่งเบื่อนะคะเรียนไปก่อนจนกว่าสถานการณ์โควิด สิบเก้า จะหายไปจากโลกใบนี้นะคะก็ให้นักเรียนรักษาสุขภาพให้แข็งแรงรับประทานอาหารที่มีประโยชน์แล้วก็พักผ่อนให้เพียงพอนะคะแล้วก็อย่าขี้เกียจเรียนออนไลน์นะคะเดี๋ยวเราจะไม่รู้เรื่องนะคะอย่าอย่ามัวแต่เล่นอย่ามัวแต่เพลินนะคะสำหรับวันนี้ครูก็ขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะบ๊ายบาย